ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเมาส์มอยสไตล์ KaBuTo ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำการเมาส์มอยเรื่อง Black Clover กับหัวข้อที่มีชื่อว่าราชาปีศาจ yami ก็เรียกได้ว่าหัวข้อในวันนี้เป็นที่สนใจของชาวเน็ตที่เป็นสาวกเรื่อง Black Clover เป็นอย่างมากเลยนะครับว่ายามิเนี่ยมีโอกาสที่จะกลายเป็นราชาปีศาจได้ไหมหรือว่ายามิมีโอกาสที่จะโดนราชาปีศาจ Lucifero ยึดร่างไปเลยหรือเปล่าเพราะก็อย่างที่ท่านผู้ชมทุกท่านทราบก็เป็นอย่างดีครับว่าในตอนนี้ร่างกายของยามิเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจนทำให้เหมือนกับว่ายามิมีพลังปีศาจอยู่ในตัวแล้วอะไรทำนองนั้นแล้วก็ด้วยเหตุนี้เมื่อนำไปประกอบกับการที่ราชาปีศาจ Lucifero มันไม่ได้เอาหัวใจมาด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้ชาวเน็ตต่างคิดกันไปต่างๆนานาครับว่าหัวใจของราชาปีศาจ Lucifero นั้นน่ะอยู่กับยามิไปแล้วหรือเปล่าเพราะจู่ๆยามิก็เหมือนกับว่าได้พลังของปีศาจมาซะอย่างนั้นทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วยามิเป็นมนุษย์แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแล้วการที่ยามิจะมีพลังของปีศาจอยู่ในตัวมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยยกเว้นเสียแต่ว่ามีอะไรบางอย่างเข้าไปแทรกแซงร่างกายของยามิจนทำให้ยามิได้พลังของพวกปีศาจมานั่นเองก็โดยเหตุผลต่างๆเหล่านี้นี่แหละครับที่ทำให้ผมนั้นน่ะต้องมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องยามิสักหน่อยว่ายามิจะสามารถกลายเป็นราชาปีศาจได้ไหมหรือว่ายามิจะโดนราชาปีศาจ Lucifero ยึดร่างหรือเปล่าหรือว่ายามินั่นน่ะจะกลายเป็นผู้ใช้พลังปีศาจอีกคนหนึ่งหรือไม่อันนี้ก็ต้องมารอติดตามดูกันนั่นแหละครับว่าผมเนี่ยจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้อย่างไรกันแน่มันจะเป็นแบบที่ท่านผู้ชมคิดไหมหรือว่ามันจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องมารอติดตามดูกันในคลิปนี้ช่างเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างและมันก็แน่นอนว่าถึงคลิปนี้จะเป็นเพียงการเมาส์มอยมันก็มีการหยิบยกดาวต่างๆจากในมังงะมาพูดคุยกันอยู่แล้วล่ะครับดังนั้นท่านผู้ชมท่านไหนยังอ่านมังงะไม่ถึงตอนล่าสุดผมแนะนำให้ไปหาอ่านกันมาซะก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องได้รับความมึนงงกับการดำเนินเนื้อหาของในคลิปนี้อย่างแน่นอนแถมยังจะเสียทศพลหิมพานต์ในการรับชมอีกต่างหากแต่ถ้าเกิด no สน no care กะละแมแปะก๊วยก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าไป คือถ้าเกิดถามว่ายามิจะกลายเป็นราชาปีศาจไหมหรือว่าจะโดนราชาปีศาจลูซิเฟโรยึดร่างไปเลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็มองว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับเนื่องมาจากว่ายามินั่นน่ะยังไม่ได้กลายเป็นปีศาจหรือว่ายังไม่ได้ทำสัญญากับราชาปีศาจลูซิเฟโรเลยมันก็เลยทำให้ต่อให้ราชาปีศาจลูซิเฟโรอยากจะยึดร่างยามิมากมายเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่สามารถทำได้เพราะการที่พวกปีศาจจะสามารถยึดร่างของพวกมนุษย์คนใดสักคนหนึ่งได้ก็ต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างแล้วก็ขั้นตอนที่ยุ่งยากไปอย่างยิ่งซึ่งวิธีการแล้วก็ขั้นตอนเหล่านี้ในการที่จะนำพาไปสู่การยึดร่างกายของมนุษย์คนใดสักคนหนึ่งเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แค่สองวิธีเท่านั้นนะครับที่พวกเราได้เห็นกันวิธีที่หนึ่งก็คือการทำสัญญากับพวกมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์อื่นๆนั่นเองโดยที่วิธีนี้นั้นน่ะเป็นวิธีที่นิยมและก็แพร่หลายเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรไหนในเรื่องนี้ก็รู้จักวิธีนี้กันเป็นอย่างดี ว่ามันต้องทำยังไงอะไรยังไงมันต้องเตรียมการยังไงอะไรยังไงบ้างมีความเสี่ยงตรงไหนไหมข้อดีมันเป็นอย่างไรวิธีการเลือกปีศาจมันต้องทำอย่างไรนู่นนี่นั่นบ้าบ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 าคือแบบรู้ลึกรู้จริงมากเลยนะครับเกี่ยวกับวิธีนี้ในการทำสัญญากับพวกปีศาจแต่ถ้าว่าถึงวิธีนี้จะเป็นวิธีที่นิยมกันมากๆแต่มันก็มีข้อเสียหลากหลายอย่างแล้วก็ความลำบากยากเข็ญค่อนข้างเยอะก็แบบต้องอาศัยพวกมนุษย์หรือผู้ที่ต้องการอัญเชิญเสียเป็นส่วนใหญ่คือพวกปีศาจแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับพิธีกรรมดังกล่าวคือต้องรอจนกว่าจะถูกอัญเชิญออกมานั่นแหละครับพวกปีศาจถึงจะสามารถทำอะไรบางอย่างได้และยังต้องมีบารมพิธีเพื่อให้มนุษย์กับปีศาจมาเจอกันแล้วก็ทำสัญญากันโดยที่ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอายังไงพวกเขาก็ต้องมาปะทะร่างกายกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านจนกว่าจะมีฝ่ายใดแพ้หรือฝ่ายใดชนะซึ่งถ้าเกิดพวกมนุษย์ชนะพวกมนุษย์ก็ต้องมีไอเทมที่สามารถเอาปีศาจเหล่านั้นน่ะไปยัดใส่ไอเทมนั้นๆได้แต่ถ้าเกิดพวกปีศาจชนะปีศาจก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะทำอะไรกับคู่สัญญาของตนเองก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการยึดร่างการควบคุมหรือแม้กระทั่งว่าสิงร่างแล้วก็ไปฆ่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ถ้าว่ามนุษย์ก็ยังสามารถทำลายไอเทมที่เอาไว้จับพวกปีศาจยัดใส่ไปในนั้นได้อีกด้วยก็แบบพอแพ้ปุ๊บไม่พอใจและไม่อยากได้เลยปีศาจมันเก่งกว่าตูอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันยึดร่างกูไปนู่นนี่นั่นก็ทำลายไอเทมทิ้งแม่มเลยแล้วก็ยกเลิกพิธีทิ้งไปอะไรประมาณนั้นและถ้ายิ่งเขตแดนของพระรำพิธีกากหรือว่าคนควบคุมพิธีกรรมมันกากอัตราความบรรลัยที่เกิดขึ้นกับการใช้พิธีกรรมนี้มันก็มีสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าก็อย่างในกรณีของตระกูลของนักนั่นแหละครับใช้เป็นกรณีศึกษาของเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีคือดันทะลึ่งบ้องไปอัญเชิญปีศาจชั้นสูงสุดลูซิฟูกัสออกมาไงก็เลยโดนฆ่าล้างโคตรกันไปยกตระกูลเลยจนเหลือนักเพียงคนเดียวก็เท่านั้นแล้วพอเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นมอร์เกนก็ได้เข้าไปทำลายไอเทมที่จะเอาไว้ยัดลูซิฟูกัสเข้าไปก็เลยเป็นผลให้ลูซิฟูกัสนั้นน่ะต้องกลับปรภพไปอย่างน่าสงสารอารมณ์ของลูซิฟูกัสในตอนนั้นน่าจะประมาณว่าเฮ้ยตัวตูจะมีแสงอยู่แล้วกำลังจะได้ฉายแสงและแท้ๆแต่ถ้าเกิดผู้ที่ทำสัญญาเป็นคนมีเส้นอย่างพวก dark triad ก็จะสามารถทำสัญญากับปีศาจชนชั้นสูงสุดได้แบบ easy easy บวกๆเลยแหละครับทีนี้เรามาดูวิธีที่สองกันบ้างดีกว่านะครับว่าการที่จะสามารถยึดร่างของมนุษย์หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยมันจะสามารถทำได้อย่างไรซึ่งวิธีที่สองนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ายังไม่ได้มีชื่อออกมาเป็นกิจจลักษณะว่ามันเรียกว่าอะไรยังไงอะไรยังไงแต่ผมก็จะขอเรียกวิธีนี้ว่าการบังคับยึดร่างแบบหน้าด้านๆกันละกันคือวิธีนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ยากมากๆเนื่องมาจากว่าการที่จะใช้วิธีนี้ได้นั้นโอกาสต้องประจวบเหมาะคนวางแผนต้องหัวดีคือแบบองค์ประกอบทุกอย่างมันต้องพอดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆถึงจะสามารถใช้วิธีการนี้ได้หรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือปีศาจที่จะสามารถใช้วิธีการนี้ได้ในการบังคับคนแบบหน้าด้านๆและก็ยึดร่างเนี่ยต้องเป็นปีศาจระดับ genius เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใช้วิธีการนี้ได้และปีศาจตัวดังกล่าวที่เป็นระดับ genius แล้วก็ใช้วิธีนี้ได้ผลด้วยก็คือซาเกรตไอปีศาจพูดมากที่ในตอนนี้สีม่องเท่งไปแล้วนั่นเองคือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความฉลาดการวางแผนการยุแยงตะแคงรั่วเหลี่ยมจัดแทงข้างหลัง หักหลังเปาะแปะเปาะแปะซาเกรตไอปีศาจผู้มากตนนี้เป็นปีศาจที่ต้องติดระดับ top top อย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวเนื่องมาจากว่าซาเกรตนั้นนอกจากจะสามารถใช้วิธีการยึดร่างแบบนาดาได้ผลแล้วเขายังสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ตั้งสองครั้งเลยทีเดียวนะครับคือถ้าเกิดบอกว่าไอซาเกรตไอปีศาจตนนี้มันไม่ฉลาดผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นลิสก่อนซึ่งในรอบนี้ซาเกรตไอปีศาจพูดมากมาหมายตาร่างของลิสแล้วก็ grimoire สี่แฉกของลิสเอาไว้เขาก็เลยทำการเริ่มดำเนินแผนการยึดร่างกายของลิสรวมทั้ง grimoire ของลิสเอาไว้ด้วยวิธีการเร็วๆต่างๆมากมายแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ซาเกรตไอปีศาจพูดมากก็ต้องมาถูกขัดแข้งขัดขาโดยลูมิเอลจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นที่หนึ่งลิสผู้ที่เป็นคนดีจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ nero นกน้อยของเรานั่นเองก็เลยส่งผลให้ซาเกรตไอปีศาจพูดมากแฮลเด็กซ์ไปตามระเบียบแต่ก็ถือได้ว่าแผนการของเขานั้นน่ะสำเร็จไปแล้วประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวส่วนรอบที่สองก็จะเป็นพาโทรี่เด็กกระโปงนะครับที่โดนเข้าไปคือในรอบนี้เนี่ยซาเกรตไอปีศาจพูดมากทำสำเร็จแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพาโทรี่นั้นได้สูญเสียตัวตนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ว่าพอดูไปแล้วจะเสียเหลี่ยมง่ายไปหน่อยก็เถอะก็แบบโดนพูดกรอกหูนิดกรอกหูหน่อยจิตใจก็แปรเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังส่งติงซะอย่างนั้นและแถมกริมมัวสี่แฉกของพาโทรี่ก็กลายเป็นกริมมัวห้าแฉกเล่มใหม่ไปแล้วมีหนำซ้ำยังโดนซาเกรตไอปีศาจพูดมากยึดเอาไปใช้อีกต่างหากแต่ก็ด้วยความที่ในขณะนั้นซาเกรตไอปีศาจพูดมากได้ร่างกายของตัวเองมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปยึดร่างกายของพาโทรี่อีกต่อไปถึงแม้ว่าจะสามารถเข้าไปยึดร่างกายของพาโทรี่ได้เลยก็เถอะนะซึ่งจากทั้งสองวิธีนี้ที่พวกปีศาจใช้ในการยึดร่างกายของใครสักคนหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเห็นได้อย่างชัดแจ้งแดงแจ๋เลยว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆจนแทบที่จะเรียกได้ว่าถ้าเกิดไอ้ปีศาจตัวนั้นมันไม่ใช่บั๊กของเรื่องนี้ยังไงยังไงก็ไม่มีทางที่จะยึดร่างกายของใครสักคนหนึ่งได้ง่ายๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียวแต่มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดปีศาจเนี่ยไปยึดร่างกายของคนกากๆแบบโคตรกากของโคตรกากจิตใจเต็มไปด้วยความมืดมิดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถยึดได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าความแข็งแกร่งของปีศาจตนนั้นก็จะถูก limit เอาไว้ด้วยความแข็งแกร่งของผู้ที่เป็นร่างสถิตหรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็คือต่อให้เป็นปีศาจที่มีความแข็งแกร่งมากมายมหาศาลอลังการรามกรสถานสถิตจักรมากมายสักขนาดไหนถ้าเกิดไปสิงสถิตอยู่กับคนที่โคตรกากของโคตรกากของโคตรกากเนี่ยปีศาจตนนั้นก็จะติดเชื้อความกากจากคนที่เป็นร่างสถิตไปนั่นเองดังนั้นท่านผู้ชมทุกท่านจึงวางใจได้เลยครับเพราะไม่ว่ายังไงยังไง yami ก็ไม่มีทางที่จะโดนพวกปีศาจยึดร่างกายไปอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดถามว่า yami มีโอกาสที่จะกลายเป็นปีศาจไปซะเองไหมนั้นตรงจุดนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากแบบ so much very much เพราะว่าในตอนนี้ร่างกายของ yami ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากไม่ว่าจะเป็นจู่ๆก็มีพลังพุ่งพล่านออกมาจากร่างกายอย่างมากมายมหาศาลอลังการรามกรสถานสถิตจักรซะอย่างนั้นทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วร่างกายน่าจะถูกสูบเวทมนต์ไปมากด้วยผลจากพิธีกรรม Tree of Clifford และก็ด้วยความที่ร่างกายของ yami มีความผิดปกติแบบนี้เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ผมนั้นน่ะคิดว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับร่างกายของ yami น่าจะเป็นหัวใจของเขาหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือหัวใจของ yami นั้นในตอนนี้ได้กลายเป็นหัวใจของเผ่าพันธุ์ปีศาจไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่มันจะไม่ใช่หัวใจของราชาปีศาจ lucifero แบบที่ชาวเน็ตเขาคิดกันนะครับแต่ผมนั้นน่ะมองว่าหัวใจที่กลายเป็นของเผ่าพันธุ์ปีศาจดวงนี้ของ yami นั้นน่ะมันก็เป็นหัวใจของ yami จริงๆนั่นแหละครับไม่ใช่หัวใจของปีศาจตนใดทั้งสิ้นอารมณ์ก็คงจะคล้ายๆกับหัวใจของปีศาจของ zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อแหละมั้งครับเพราะว่า zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่ปีศาจแต่ที่เขาได้หัวใจของปีศาจมาก็เป็นเพราะว่าตัวเขานั้นน่ะไปทำสัญญากับเบลเซบับผู้เป็นปีศาจชนชั้นสูงสุดที่เป็นคู่หูดูโอของเขาก็เลยทำให้ zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อได้หัวใจของปีศาจมาพร้อมกับละทิ้งความเป็นเผ่ามนุษย์ไปด้วยแล้วพอ zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อได้หัวใจของปีศาจมาปุ๊บพลังของเขาก็พุ่งพรวดขึ้นไปในทันทีแบบไม่มีบรรยะบรรยังกันเลยทีเดียวหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือเหตุการณ์ของ zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อกับ yami นั้นมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากคือแบบโคตรคล้ายอ่ะผิดกันก็ตรงที่ zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อไปได้หัวใจปีศาจมาจากเบลเซบับผู้เป็นคู่หูดูโอของเขาส่วน yami ก็อาจจะไม่ได้หัวใจปีศาจมาจากพิธีกรรม Tree of Clifford ก็มีความเป็นไปได้ดังนั้นผมก็เลยมองว่าพลังกับความสามารถของ yami ที่จะมีเปิดเผยออกมาในอนาคตจะต้องเป็นไปในแนวทางของพวกปีศาจอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีร่างกายคล้ายๆกับพวกปีศาจเหมือนกับ zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อคือสีตาสีพงสีผิวหรือว่าอะไรต่างๆที่คล้ายๆมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปให้คล้ายๆกับพวกปีศาจเพิ่มมากขึ้นหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะได้พลังใหม่ซึ่งเป็นพลังของพวกปีศาจก็มีความเป็นไปได้เพราะถ้าเกิดในตอนนั้น yami สามารถกลายร่างกายเป็นร่างปีศาจแบบที่เป็นปีศาจจริงๆได้แล้วเนี่ยถึงตอนนั้นการที่ yami จะมีพลังของพวกปีศาจได้มันจึงไม่ใช่เรื่องอะไรที่แปลกเลยซึ่งท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิด yami มีร่างปีศาจใช้พลังของปีศาจได้แบบนี้แล้วมันจะไม่ไปทับทางกับ asta หรือไงผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าไอ้ทับละมันทับแน่ละครับแต่ว่า asta พระเอกของเราเนี่ยในตอนนี้เขาได้นำหน้า yami ไปแล้วหลายก้าวเพราะว่าในตอนนี้ asta ที่ได้ร่างยูไนท์ที่แท้จริงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็มองว่าไอ้ร่างยูไนท์ที่แท้จริงนี่แหละที่เป็นร่างกายของปีศาจจริงๆอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยนะครับหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือกว่า yami จะสามารถใช้ร่างปีศาจจริงๆของเขาได้กว่าจะใช้พลังปีศาจของเขาได้ asta มันก็ไปไกลจนไม่รู้จะไปไกลยังไงแล้วล่ะครับเกี่ยวกับด้านพลังของปีศาจเนี่ยดีไม่ดี asta ได้ร่างปีศาจหัวทองได้ร่างปีศาจหัวฟ้ามาแล้วนะกว่าที่ yami จะกลายร่างไปปีศาจได้หรือว่าจะใช้พลังของปีศาจได้เนี่ยแต่ถ้าเกิดจู่ๆ yami ใช้พลังปีศาจเก่งกว่า asta ขึ้นมานี่ผมก็มองว่า บทบาทของแอสตาหรือความเด่นความดังของเขาอาจจะถูก yami โดเอาไปแดกหมดก็มีความเป็นไปได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมกันไปนะครับว่า yami เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่พอโผล่มาปุ๊บก็มาขโมยความเด่นความดังของตัวละครอื่นๆเข้าไปหมดเลยอารมณ์ประมาณว่า yami เนี่ยเป็นไอตัวดูดแสงอะไรทำนองนั้นแต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับเราก็คงต้องมารอดูกันแหละเนาะว่า yami จะสามารถใช้พลังของพวกปีศาจได้จริงๆไหมหรือว่าจะสามารถกลายเป็นร่างปีศาจได้จริงๆเลยหรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องมารอติดตามดูกันจริงๆเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมโนศาสตร์ของผมล้วนๆเลยทีเดียวก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่านะก็ต้องบอกเลยว่าหัวข้อในวันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากถ้าเกิด yami มันยังไม่ลาออกจากการเป็นอัศวินเวทมนต์เข้าซะก่อนนะครับเพราะว่าจากทีแรกที่ผมคิดว่าอาจารย์ทาบาตะยูกิจะ nerf yami แต่มันกลับไม่ใช่ซะอย่างนั้นกลับเป็นการ buff ให้ yami ซะจนแบบโอ้โหแม่เจ้าจอร์ดมันยอดมากเลยทีเดียวเชียวนี่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเล่นกันอย่างนี้เลยคือเล่นเอาซะผมแบบถ้าจะ buff กันแบบนี้ก็ให้ yami เป็นพระเอกไปซะเลยดีกว่าเพราะว่าดูทรงแล้วในอนาคตนี่ผมว่ายามิน่าจะเก่งแบบเอาเรื่องแบบจัดๆจนพวกหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์คนอื่นๆตามความเก่งของ yami ไม่ทันแน่ๆก็ช่างสมกับเป็นเด็กเส้นของอาจารย์ทาบาตะยูกิซะเหลือเกินนะครับ yami ซึเคฮิโร่คนนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยเนาะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสถานที่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย